สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ดันบายักนะครับ ก็แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้เป็นตัว damage นะครับ วันนี้จะมากับปาร์ตี้ก็เดี๋ยวจะมา แบ่งปันข้อมูลคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับหน้าที่ของ Bard ในปาร์ตี้นะครับ ว่ามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ โดยสำหรับดันนี้เนี่ยห้องแรกเนี่ยเราก็ให้หัวหน้าตี้คุยไปก่อนนะครับ ก็รอจนมันได้หาหินไอ้ไข่สีดำนะครับ เราก็ค่อยไปตีมอนว่าอันนี้ผมก็ให้เพื่อนตีครับ เราเดินตามอย่างเดียวครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่อง status คร่าวๆกันก่อนนะครับของอาชีพ Minstrel นะครับ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าสกิลสุดยอดของเรานะครับก็คือสกิลบากิโพเอมนะครับซึ่งเป็นสกิลที่สามารถลด delay ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้ได้สูงสุด 100%นะครับก็คือไม่มี delay นั่นเอง ซึ่งก็จะมีประโยชน์มากสำหรับสายอาชีพ อย่างเช่น Rune Knight หรือว่าตัวแอสกิโยตินเองก็ตามนะครับ เพราะว่าสกิลส่วนใหญ่ก็จะมีติด delay อยู่นะครับก็มากน้อยไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับชนิดของสกิลแล้วก็แต่ละอาชีพนะครับซึ่งตัว Bard เองเนี่ยสกิลบากิก็จะสามารถช่วยในการลด delay ให้กับอาชีพอื่นได้นะครับ โดยเราต้องทำ INT ให้ได้รวมแล้ว 150 นะครับ ซึ่งก็มีวิธีทำหลายวิธีครับว่านี่ก็ของผมตอนนี้ INT รวมก็ 153 นะครับ โดยของสวมใส่ผมก็มีประมาณนี้ครับ เริ่มจากหมวกก่อนนะครับ ก็อันนี้ผมใส่เป็นหมวก All Stat 5 ครับ ก็จะได้ INT มา 5 หน่วยนะครับ ส่วนกลางก็ใส่เป็นหู Devil นะครับ บวก All Stat 2 ครับ ก็ได้มาอีก 2 ครับ ส่วนปากผมก็ใส่เป็นปลาทองนะครับ All Stat 2 เหมือนกัน ก็ส่วนบนก็จะได้มาเป็น 5 6 7 8 9 หน่วยนะครับค่า INT ส่วนเสื้อเนี่ยมันก็ผมใส่เป็นเสื้อกันพวกธาตุต่างๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ใส่เป็นธาตุความมืดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเจอกับ Baphomet นะครับทีนี้อาวุธนี่ก็เลือกใส่ได้หลายอย่างนะครับ ถ้าใครไม่อยากไปออฟก็ใส่เป็นตัววารินทานอสก็ได้ครับเอาบวก INT 6เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้พอดีก่อนหน้าที่ดันทานอสจะเข้าเนี่ยผมก็ไปออฟที่เกาะแมวมาแล้วครับ อันนี้ก็ใช้หินคลาส A ไปออฟนะครับ ก็ได้ INT มา 33 ก็เป็น 6 ครับก็แล้วก็ตัวไอพินพิษเนี่ยจะบวก INT อีก 2 ครับ ก็ทั้งหมดผมใส่เป็น INT 8นะครับการ์ดก็ใส่เป็นอันนี้นอนเขียวครับบวก VIT 1ส่วนรองเท้านะครับ จริงๆผมก็แนะนำเป็นตัวเทมเด็กนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยลด fix ไป 0.5 ซึ่งสกิล sup บางสกิลของเราเนี่ยมันก็จะมี fix cast อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใส่เทมเด็กก็จะไล่ช้าลงพอสมควรนะถ้าไม่ใส่เทมเด็กก็จะค่อนข้างเห็นผลเลยว่ามันจะไล่ช้านะครับ ซึ่งจะทำให้เราโดนขัดระหว่างไล่ได้นะครับ ส่วน muff นี่ก็แล้วแต่ครับ อันนี้ผมได้มาถูกๆก็เลยใส่ไปก่อนก็เป็น muff เดียโบนะครับเดียโบลัสเรดิกจริงๆแล้วผมจะใส่คู่กับตัว รองเท้าเดียโบนะครับ อันนี้พอดีอยู่ในกาฟาแต่ว่าหลังๆก็จะมาใส่ครับเป็นเทมเด็กมากกว่านะครับ ประดับก็ผมจะเน้นบวก INT แต่ว่าของผมก็ไม่ได้บวก INT เยอะครับ อันนี้บวก INT แค่4ครับก็ VIT 1ส่วนนี้ก็เป็นกำไล spell break นะครับ เพราะว่าระหว่างที่บากิทำงานอยู่เนี่ยเราสามารถสลับไปช่วยเพื่อนในการ spell break ได้นะครับ ผมก็เลยใส่เป็นกำไล spell break อันนี้ก็ได้จากโอกาสเฮมครับส่วนหมวกที่เพิ่งไปถอยมาวันนี้ครับน่ารักดีไม่ได้ออฟอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนกลางกับส่วนล่างผมก็ออฟเป็น INT ทั้ง 2 อันนะครับ ก็จะได้ INT มาอีก6ครับ ก็โดยรวมก็จะทำ INT 150 ได้โดยไม่ต้องกดยานะครับ แต่ว่าต้องมี buff blessing จากตัวบิชอปนะครับส่วน อันนี้ที่ผมอยากจะแนะนำอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัว Low Stability Shield นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่มันมีกันสถานะอยู่ที่ work ก็จะเป็นตัวกันStone Curse นะครับ แต่ว่าในอนาคตก็จะมีเซตกัน Freezing เข้ามานะครับ จริงๆ อันนี้ในภาษาอังกฤษจะแปลว่าเป็นกัน Frozen นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนเข้าจริงๆเนี่ยมันจะกันสถานะไหนกันแน่นะครับ แต่ว่าค่อนข้างจะเจ็บทั้ง 2 สถานะนะครับ ทั้ง Freezing แล้วก็ Frozen นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีครับ ก็มีประมาณนี้ครับของสวมใส่ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวอันนี้ก็บางทีก็จะสลับไปเป็นตัวแว่น Observer บ้างนะครับ ใช้ในการส่องเลือดมอนได้นะครับ ส่วนโล่ก็จะเปลี่ยนไปตามมอนที่เราไปเจอนะครับ อย่างนี้เรามาเจอบาโฟที่เป็น demon นะครับ ก็เลยใส่เป็นโล่คาลิสเบิร์กนะครับ ก็ใส่โล่ออกธรรมดาครับ โล่อื่นมันแพง ผมก็เลยจะมีโล่ออกที่ใส่การ์ดกันธาตุเนี่ยไอ้กันมอนเนี่ยหลายอันครับขึ้นอยู่กับแบบที่เราไปนะครับ ที่เหลือก็อันนี้มีก็เวลาใช้สลับเวลาเราอยากหยุดเล่นเพลงนะครับ ผมก็ใส่เป็น Fortune ก็บวกบวก Perfect เอาที่20 เผื่อมันจะช่วยให้เราหลบได้บ้างนะครับ โอเคครับ ส่วนหลักๆสกิล buff ที่พี่ใช้ก็เป็นบากิใช่ไหมครับ แล้วก็นี่ Apple นะครับ ถ้าเรามี Rune Knight อยู่ในตี้นะครับ ก็เต้น Apple ก็จะช่วยเพิ่มเลือดให้ Rune Knight ได้ แล้วก็ตัวอันนี้ครับ Assassin Cross สกิลนี้ก็จะเพิ่มตัว Attack Speed นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม SPD ให้ Warlock หรือว่า Bishop ได้นะครับ หลักๆก็จะเพิ่มให้ Warlock ครับ เพราะว่าบางสกิลที่มันสแปมได้เนี่ย ถ้าทำ SPD 193 ได้ก็จะสแปมได้เร็วขึ้นนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นสกิลที่ใช้บ่อยๆ ก็จะมีนี่ครับ Added Heal นะครับ อันนี้ก็สามารถชุบเพื่อนในปาร์ตี้ได้ แต่ว่าโอกาสสำเร็จก็สูงสุดที่ 98%นะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือมันแทบไม่มีdelay ในการชุบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนตายเยอะเนี่ยเราก็จะชุบได้เร็วกว่าบีนะครับ แต่ว่าปัญหามันก็คือชุบขึ้นมาแล้วเลือดจะน้อยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถชุบคนที่ใส่การ์ดผีดิบได้นะครับใส่การ์ด Evil Dude ได้ครับ ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่าบางทีเพื่อนเราใส่การ์ดเกาะธาตุผีดิบแล้วตอนตายแล้วบิชอปจะชุบไม่ได้นะครับ แต่ว่าสกิลนี้ของเราสามารถชุบให้เพื่อนได้ครับสกิลนี้เนี่ยจะเพิ่ม ATK นะครับให้กับเพื่อนก็เพิ่มขึ้นมาไม่ได้เยอะมากครับ แต่ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ส่วนสกิล Despair Song นี้ก็คือเอาไว้จับนะครับ เป็นสกิลโน้ตที่ไว้ล็อกขาคนหรือมอนนะครับ อีกอย่างก็คือสกิล Flick Song อันนี้ก็จะเพิ่มเลือดเพิ่ม max เลือดให้กับ Rune Knight นะครับเพราะเป็นสกิลที่จำเป็นเหมือนกันถ้าเรามี Rune Knight ในปาร์ตี้เขาก็จะพยายามให้เราใช้สกิลนี้บ่อยๆนะครับ โดยสกิลนี้ก็จะมีผลอยู่ประมาณ 1 นาทีนะครับ ก็ต้องใช้ตัวอันนี้ใช้เป็น Regrettable Tear นะครับ ก็คืออันนี้ครับหรือได้ที่โคโมโดครับส่วน Despair Song นี้ก็จะใช้เป็น Protect Neck นะครับ ลูกอมเนี่ยลูกอมอะไรเนี่ย Neck Protection นะครับก็คือป้องกันกล่องเสียงของเรานั่นเองครับ เพราะว่าเวลาเราตะโกนเนี่ยมันจะใช้พลังงานเสียงค่อนข้างเยอะก็ต้องอมลูกอมอาจจะเป็น Strepsils ก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็รอหัวหน้าปาร์ตี้คุยนะครับ แล้วก็เราต้องหาหินอันนี้ครับ Token of Apostle เหรอครับนี่ไว้หนึ่งอันนะครับสำหรับใช้ในการเข้าวาร์ปไปห้องถัดไปนะครับ โดยสำหรับ dungeon นี้เนี่ยผมก็จะรับหน้าที่เป็นคนลากบอสนะครับ เพราะว่าตัวสกิล Voice of Siren ของเราเนี่ยสามารถลากบอสได้นะครับ กระซิบเบาๆที่ข้างหูบอสครับ แล้วมันก็จะเดินตามเรามาอย่างเชื่อง เดี๋ยวผมจะไป ใช้ให้ดูในห้องถัดไปนะครับ ซึ่งเป็นสกิลที่ค่อนข้างทรงพลังมากครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือถ้ามอนมันโดน damage เนี่ยมันก็จะตื่นจากภวังค์นะครับ ก็จะมาตีเรา เพราะนั้นก็ต้องระวัง แล้วก็อย่างถ้ามีเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็จะหลุดจากภวังค์เหมือนกันนะครับ ก็จะไปตีเพื่อนเราแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลากก็ต้องให้เพื่อนเนี่ยไปแอบอยู่ตรงมุมอื่นที่ไม่ได้อยู่ในแนวทางเดินของเรานะครับ เดี๋ยวขอเร่ง speed นะครับหัวตี้ผมหลงทางอยู่นะครับ โอเคครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเดินไปเคลียร์มอนที่ประตูทั้ง3ด้านก่อนนะครับ เผื่อว่าเราปิดมอนในรอบแรกไม่ได้เนี่ยเวลาคนลากจะลากได้อย่างสบายใจนะครับ ไม่งั้นจะโดนมอนรุมตี ซึ่งมันจะมีสกิลที่ใช้บ่อยก็คือสกิล Curse นะครับ เราจะเดินไม่ค่อยออก อันนี้ถ้าอย่างที่ผมเวลาเล่นกันก็คือจะให้ผมลากแล้วก็ Ranger ก็จะวาง trap ไฟฟ้าไว้ ผมก็จะลากไปใส่นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยครับ อันนี้พอดี trap มันหมดก่อนก็เลยต้องให้เพื่อนวางใหม่อีกรอบนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้กิล Voice of Siren เนี่ยบอสมันก็จะตกหลุมรักเรานะครับ มันก็จะไม่ตีเรา โดยสกิลต่างๆที่มันไล่ระหว่างที่มันติดสถานะหัวใจอยู่ครับ จะไม่โดนเราทั้งทุกสกิลนะครับอันนี้พอลากมาที่หลุมแรกนะครับ เราก็ต้องคุยกับตัว NPC ตรงนี้นะครับ โดยเราจะติดสถานะ Stone Curse แล้วก็เพื่อนก็จะเริ่มทำ damage ได้ครับ ระหว่างนี้ถ้าเราว่างๆก็ไปยืน spell break ได้นะ อันนี้ถ้ามากันหลายคนก็จะปิดมอนได้ในรอบแรกเลยนะครับ แต่ว่าพอดีอันนี้Rune Knight ของผมพ่นไม่ได้ ก็เลยมี Ranger ทำ damage อยู่คนเดียวครับ พี่แต้มสุดหล่อของเรานะครับ อันนี้พอมันหมดเวลาก็ จะสังเกตได้ง่ายว่าเรายิงบอสไม่เข้านะครับ จะยิงแค่ทีละหนึ่ง ตอนนี้เราก็ต้องลากไปหลุมอื่นครับ โดยรอมันประกาศนะครับว่าให้เราลากไปหลุมไหนนะครับ โดยหลุมมันจะวนตามเข็มนาฬิกาครับ เริ่มจากขวาบนเนี่ยเป็นเลข2นะครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างด้านขวาเป็นเลข4ครับนี้มันจะบอกไป2นาฬิกาเราก็ลากไปที่ด้านมุมขวาบนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าบอสก็จะเชื่องนะครับ ไม่ค่อยทำอะไรเรานี้เราก็ต้องคอย spell break อยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้ามันไล่ตัวสกิลที่มันไล่นานๆนะครับ เพราะว่าแม่นเลือดมันจะกลับไปเต็มอีกรอบ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันต้องสลับคนคุยนะครับ เราไม่สามารถใช้คนเดียวเราก็คุยทุกห้องได้ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ให้เพื่อนวาง trap แล้วเราก็ลากไปใส่ trap บอสมันก็จะนิ่งไปนะครับ แล้วก็ต้องหาอีกคนมาคุยแทนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะคลายผนึกไม่ได้ครับ อย่างนี้ผมให้บิชอปไปคุยครับมาต่อกันนิดนึงก็คืออันนี้ 2 4 6 8 นะครับ ตรงกลางเป็น 10 เพราะฉะนั้นเราก็คอยสังเกตว่าวิญญาณนักรบโบราณเนี่ยประกาศให้เราลากไปเลขไหนเราก็ลากไปตรงเลขนั้นนะครับ โดยด้านนี้ก็จะมีลุ้น drop การ์ดบาโฟด้วยนะครับ แล้วก็ตุ๊กตาที่ไว้สำหรับทำบาโฟยักษ์นะครับ ซึ่งพวกผมก็ลงกันมาบ่อยนะครับ แต่ไม่เคยได้เลยครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับในการลงดันบายักษ์นะครับ ซึ่งก็จะเห็นคร่าวๆว่าเราสามารถตัว Minstrel เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ โดยการลากบอสส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นคนลากนะครับ เพราะว่าเพื่อนก็จะไม่ต้องเปลืองปั๊มนะครับ แล้วเราก็ลากแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าสกิลเราสามารถ control บอสได้ครับ สุดยอดไหมครับ สุดยอดไปเลยครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรมาแชร์เพื่อนๆอีกก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ชมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ